ข้างในอยู่ที่ห้องรับรองที่เขาจัดให้
สอบคำให้การเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็เหลือรอศาลสั่ง
ครับเรียบร้อยรอรอคำสั่งศาลประกัน
เอาเอาสั้นๆเลยนะอาจารย์ว่าถ้าไปในแง่ร้ายบ้างกับคุณเศรษฐาคืออาจจะไม่ได้ไปต่อเนี่ยอาจารย์มองว่านายกคนต่อไปเนี่ยจะมาจากเพื่อไทยไหมหรือจะเกิดการเปลี่ยนขั้วย้ายค่ายกันบ้างละ
อ่า ครับ คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคดีคุณเศรษฐากับคดีพรรคก้าวไกลเนี่ยมีส่วนที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน
แล้วไทม์ไลน์มาอยู่ในช่วงกรกฎาคมด้วยถูกไหมคะก้าวไกลเนี่ยอาจารย์ประเมินว่า
ใกล้เคียงกัน ใช่ครับ ถ้า ใช่ มีโอกาสจะไม่ได้ไปต่อ
หนัก
สูงกว่า
สูงกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะแปลว่าจะมีคนของก้าวไกลเนี่ยเขาต้องไปหาที่อยู่ใหม่
ใช่ครับ ในหกสิบวัน
ในหกสิบวัน
ในหกสิบวันคราวนี้การหาที่อยู่ใหม่ก็เป็นไปได้หลายทางนะครับเขาอาจจะมีการจดจัดตั้งพรรคเตรียมเอาไว้หรืออาจจะมีการย้ายค่าย
ค่ะ
ไปอยู่ค่ายอื่นหรือย้ายแบบข้ามขั้วเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายลักษณะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คดีพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าถูกยุบนะแล้วจะทำให้เกิดผลสมมุติว่าคุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อต่อการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้นมันมีความเป็นไปได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วแคนดิเดตนายกวันนี้ก็จะมีจำนวนที่ลดน้อยลงไปอีก
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อพรรคก้าวไกลไม่ได้ไปต่ออันนี้เป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองแน่นอน
อาจจะเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองใหญ่ที่จะเกิดการ
ใช่ครับ
ล้างไพ่ใหม่
ใช่
ก็เป็นได้
อาจจะเกิดการข้ามขั้วย้ายค่ายสลับข้างอะไรกันเยอะแยะมากมายเนี่ยแหละ
แต่ถ้าดีลที่ว่าที่เราบอก ห้าสิบ ห้าสิบมีอยู่จริงไหมอ่ะมันอาจจะเป็นสลักสำคัญที่มันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดการสลายขั้วย้ายข้างกันได้ง่ายๆนะอาจารย์
ครับ <laughs> อันนั้นก็ถ้าถ้าคนที่เชื่อเรื่องดิวก็เชื่ออย่างนั้นนะก็ว่าไปนะครับ
ก็ว่าไปนะ ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดการเปลี่ยนหัวขึ้นมาจริงๆอาจารย์คิดว่าน้ำหนักเนี่ยจะมีโอกาสไปที่แคนดิเดตท่านไหน
ครับ แคนดิเดตเนี่ยมีหลายคนเลยที่มีน้ำหนักนะครับจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็ยังมีเหลือสองคนคุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมนะภูมิใจไทยคุณอนุทินนะหรือว่าในส่วนของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์
คุณพิรพันธ์
พลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในข่ายนะ
อ่าอ่าเพราะฉะนั้น
นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
คุณจุรินทร์ด้วยจากประชาธิปัตย์ครับ
ค่ะ ค่ะแต่เพื่อลดดีกรีความร้อนแรงเพราะสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราอย่าลืมว่าในสมการที่พูดมาก็มีประชาชนด้วยเหมือนกันนะคะหลายคนมองฉากทัศน์ต่อไปว่ามันจะมีโอกาสไหมอาจารย์ว่าถ้าไปถึงเดือนหน้าแล้วเกิดก้าวไกลโดนยุบอุณหภูมิมันเดือดขึ้นเนี่ยมันจะถึงขั้นประชาชนลงถนนกันไหมคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ ผมว่าระยะเวลาอันใกล้ตรงนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเรื่องของการลงถนนการชุมนุมต่างๆเนี่ยสังคมไทยเองก็ตกผลึกแล้วล่ะว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันไม่ใช่คำตอบนะหรือแม้กระทั่งการที่จะชุมนุมเพื่อทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงด้วยการรัฐประหารหรืออะไรต่างๆเลยไม่ใช่คำตอบการแก้ปัญหา
ค่ะ เพราะนั้นอาจารย์มองว่ามวลชนลงถนนรวมไปถึงที่มันจะไปเร้าให้เกิดรัฐประหารคงไม่ง่าย
ครับ อืม คงไม่ง่ายครับนะด้วยสิ่งที่สังคมก็ตกผลึกด้วยนะแล้วก็ด้วยเรื่องของกติกาที่จะกำกับเรื่องการชุมนุมอะไรต่างๆมันไม่ได้ง่ายเหมือนเก่าละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สุดท้ายสั้นๆนะคะอาจารย์เวลามีค่อนข้างจำกัดเนี่ยอาจารย์เองเนี่ยก็เป็นประธานอนุกรรมาธิการนิรโทษกรรมของสภาผู้แทนราษฎรแล้ววันนี้คุณทักษิณกลับมาอยู่ในฐานะจำเลยคดีสำคัญคือหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
หนึ่ง สองที่หลายฝ่ายเรียกร้องว่าถึงเวลาและยังที่เราจะ
อ่า ครับ
คลี่คลายล้างไพ่อารมณ์ทางการเมืองด้วยการออกนิรโทษกรรมให้กับทุกฝ่าย
ครับ
ความคืบหน้าตรงนี้เป็นยังไงคะ
คือในส่วนที่ผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการเนี่ยเราได้ดำเนินการศึกษาเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
เสนอเข้าที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่แล้วก็ได้รับความเห็นชอบเรียบร้อยนะเราก็เสนอไปเจ็ดประเด็นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของนิยามแรงจูงใจทางการเมืองแล้วก็กรอบระยะเวลาสองก็คือเรื่องการจำแนกการกระทำที่แบ่งออกเป็นสามหมวดคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องคดีหลักคดีรองและคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองนะสามก็คือเรื่องของการกำหนดทางเลือกว่าจะนิรโทษกรรมแบบไหนจะใช้กรรมการนิรโทษกรรมไหมจะไม่ใช้กรรมการหรือว่าใช้แบบผสมผสานสี่ก็คือเรื่องของโครงสร้างองค์ประกอบหน้าที่อำนาจของคณะกรรมการนิรโทษกรรมถ้ามีจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะแล้วก็ห้าก็คือกลไกกระบวนการนิรโทษกรรมในแต่ละชั้นเนี่ยซึ่งวันนี้คนที่เขาอยู่ในแต่ละชั้นชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลราชทัณฑ์นี่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
หกก็คือเรื่องการเยียวยาซึ่งเราเน้นไปที่การเยียวยาสิทธิ์ไม่ได้เน้นในการเยียวยาทางแพ่งนะครับ
ค่ะ
และเจ็ดคือมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำหรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Amnesty Program เพื่อทำให้สังคมนั้นไปสู่ความปรองดองอันนี้คือเจ็ดเรื่องที่เราเสนอ
ค่ะ นี่คือเจ็ดเรื่องเอาอย่างเร็วที่สุดที่คิดว่ากฎหมายนิรโทษกรรมจะเข้าสภาได้อาจารย์คิดว่าเป็นเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากรรมาธิการชุดใหญ่เนี่ยไม่ได้ร่างกฎหมายนะครับกฎหมายยังคงเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรเราทำเพียงแค่ข้อเสนอข้อเสนอที่จะเข้าสภาได้เราปักหมุดหมายไว้ว่าก่อนเปิดสมัยประชุมนี้คือต้นเดือนกรกฎาคม
ค่ะ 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 อ้าวไปอยู่ในกรกฎาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อย่างเร็วถ้าถ้าไม่โดนปรับเปลี่ยนแซงคิวอะไรเนี่ยสิงหาคมอาจจะได้เห็นเข้าสภา
ครับ น่าจะประมาณนั้นเพราะว่าพอพอเสนอญัตติเข้าไปเนี่ยสภาเขาก็ต้องไปเรียงลำดับนะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้เขาอาจจะบอกว่าอันนี้เรื่องสำคัญให้แซงคิวก่อนนะแต่นั่นก็ไม่ได้บอกว่าจะออกเป็นกฎหมายทันทีก็ต้องมีกระบวนการพิจารณาของสภานะในชั้นสสในชั้นสวซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าไม่เร็วกว่าหนึ่งปี
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันอีกนิดเดียวสั้นๆแล้วนะอาจารย์ค่ะที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยหุ้นไทยมันตกเหลือเกินก่อนหน้านี้เพราะการเมืองมันไม่นิ่ง
ครับ ครับ อ่า ครับ
มาถึงวันนี้อาจารย์คิดว่าพอจะมีความหวังขึ้นไหมกับความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ผมคิดว่าความเชื่อมั่นทั้งหลายเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาละแล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่บนหลักการที่แท้จริงไม่ได้อยู่กับเรื่องของการสร้างกระแสเนี่ยทฤษฎีสามล้มอะไรเหล่านั้นไม่ได้เป็นผลดีต่อบ้านเมืองหรอกครับนะผมจึงเสนอล้มที่สี่ให้ล้มเลิกความคิดอย่างนี้เพื่อที่จะให้บ้านเมืองไปต่อได้แล้วอยู่ในครรลองของประชาธิปไตย
ค่ะ อ่า ค่ะ นะ และเป็นการ อยู่ในครรลองของประชาธิปไตยและอยู่ในครรลองของความเป็นจริงที่เราไม่
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ไม่เล่นใหญ่ตีฟูจน่เกินความเป็นจริงไปเพื่อเอาเพียงแค่กระแสแต่มันกระทบกับภาพรวมทั้งประเทศค่ะ
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ยุทธพรเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ